สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางพระเอกลิเกท่านหนึ่งนะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับได้มีการออกมาโพสต์ตัดพ้อนะครับ น้อยอกน้อยใจนะครับ หลังจากมีคนทักมีคนบอกว่าทำไมอ้วนจังประมาณนี้ พระเอกลิเกก็เลยบอกว่าอ้วนไม่ได้แปลว่าแพ้นะครับแต่คนที่มาเหยียดนั่นแหละที่แพ้นะครับ แพ้เพราะความคิดนะครับ แล้วก็บอกว่าหุ่นตัวเองเปลี่ยนได้ทุกเดือน แต่ผมไม่จำเป็นนะครับ ต้องพิสูจน์หรือว่าต้องลดหุ่น เพื่อพิสูจน์ให้คุณเห็นหรอกประมาณนี้นะครับ แล้วบอกว่าอย่ามาตัดสินผู้ชายจากหุ่น ให้ดูว่าเวลาล้มใครจะลุกได้เร็วกว่ากันประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างน้อยอกน้อยใจ หลังจากนั้นนะครับ ติ่งหมอลำสาวพอเห็นโพสต์แบบนี้ ก็แห่ทำสิ่งนี้ทันทีเข้าไปให้กำลังใจพระเอกลิเกบอกว่าใครบอกว่าอ้วนเคยเห็นตัวจริงหรือยัง ตัวจริงไม่ได้อ้วนเลย หุ่นกำลังดี น่ารักนะครับ ขาวออร่ามากๆนะครับ ประมาณนี้หลายๆท่านบอกว่าตัวจริงไม่ได้อ้วนนะครับ เดี๋ยวแอดมินนะครับอ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี บางท่านบางคนให้ฟังนะครับ เอฟ ซี ท่านแรกนะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ บอกว่า คนที่บอกว่าอ้วนนะครับ บอกว่าเขาไม่เคยเห็นตัวจริงอะสินะครับ ถ้าเจอตัวจริง เห็นตัวจริงของน้อง แล้วจะร้องว้าวนะครับ รักครับลูกแม่ เห็นตัวจริงหนูสองสามรอบแล้ว ได้เข้าไปกอดแล้วไม่อ้วนเลย หุ่นกำลังดีรักที่สุด เอส พี นะครับ ท่านต่อมาบอกว่า เคยเจอน้องตัวจริงไม่อ้วนเลยค่ะ หุ่นกำลังดีที่สำคัญย้ำนะครับที่สำคัญ หน้าตาหล่อมาก ขาวออร่าสุดๆค่ะ คอนเฟิร์ม จากผู้ไปเจอตัวเป็นๆมาค่ะ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง แต่พี่ก็ยังรักน้องๆเหมือนเดิมค่ะ แฮชแท็ก เอฟ ซี พลังเงียบนะครับ แล้วก็ท่านต่อมาบอกว่า ตัวจริงไม่อ้วนครับ หุ่นพอดีเลยครับ คนที่บอกว่าอ้วน เคยเห็นตัวจริงหรือยังคะนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ก็เป็นการเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าตัวจริงอะไม่อ้วนประมาณนี้ส่วนมากไปในทิศทางเดียวกันนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็น เอฟ ซี ของทางคุณปอปอเป็น เอฟ ซี ของทางพระเอกลิเกอยู่แล้วนะครับนะครับผมท่านต่อมาบอกว่ากำลังดีค่ะ ไม่อ้วนเลย ผู้ชายต้องแบบนี้แหละกอดอุ่นๆนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายบอก อ้วนก็หากินเองไม่ได้ขอใครกินนะครับคนมีความสุขอ้วนแล้วไงตอบมันไปเลยน้องนะครับอ้วนก็เป็นไงล่ะหากินเองนะไม่ได้ขอใครประมาณนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ เอฟ ซี บางท่านบางคนหลังจากพระเอกลิเกตัดพ้อน้อยใจนะครับเรื่องความอ้วนนะครับ เอฟ ซี ก็เลยแห่ทำสิ่งนี้ทันทีแห่ไปให้กำลังใจนะครับบอกว่าตัวจริงไม่อ้วนประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ